ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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  เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ โอ้ นี่ตัวใหม่เหรอ ระดับ rare แบนดิโตบอบลิโต มีอะไรบ้างตัวใหม่รอบนี้ อัปเดตมาเป็น Candy นะครับ Candy ออโรล่าเริ่มในอีก 35 นาที Candy Shop ต้องรออีเวนต์ โอ้โห ช้างมา 3 ตัว ด้านนี้เป็น Candy Spin มีตาลาเลโลตาลาล่าอีกแล้วเหรอ 1%เป็น Candy จะลบตัวไหนทิ้งดี โอ้ ลบอะไรทิ้งดีอะยังว่างอยู่ 2 ที่เอาที่เดียว ลบ secret ก็ไม่น่าจะได้นะ ในร้านตรงนี้ Rebirth มีมาเพิ่มอีกใช่ไหม ยัง แล้วก็ร้าน Robux มีอะไรบ้าง ที่ร้าน Robux มี boost เหมือนเดิม เกียร์เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มฮะ แสดงว่ามีแค่ Candy event แล้วอีเวนต์เดิมมีอีกไหม อีเวนต์ก่อนหน้า อ๋อ นี่ไง อันนี้คือตัวจริง ระดับ rare สีเป็นแบบนี้สวยดี ไบดิโตบอบลิโต มีเป็น rainbow มี Candy นะฮะ มาเพิ่ม Candy rainbow ตัวใหม่มีอะไรบ้าง mythic มีเจ้าเปียโนฮะ ตรงนี้แล้วก็เจ้าแมวเรายังไม่ได้ Nyan Cat แล้วก็คุณลุงเมเตโอ ก็ยังไม่ได้ทำไมมีสองอันอ่ะ คนละคนกันเหรอ แล้วก็มีหมึก อันนี้เป็น secret โอ้นี่ไงขวดพริกไทยเนี่ย ชื่ออะไรแล้วอ่ะ เป็น secret มาใหม่สองตัว อ่ะ วันนี้จะเจอไหม รวมถึง Candy ด้วย Candy Shop รอครึ่งชั่วโมง โอ้ใช่ตังค์ไม่มี <laughs> boost เซิร์ฟไปก่อน boost เซิร์ฟแล้วก็ 1,000 Robux หมดเกลี้ยงครับผม หมดเกลี้ยง boost เซิร์ฟไป ช่วยไหมไม่รู้ นานๆจะมาทีเหมือนเดิม เอออันนี้อะไร rainbow ใช่ไหม Go จิราฟาสลิเตรไม่เก็บนะ ตัวเดิมที่มีแล้วไม่เก็บที่มันไม่พอแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาไปฝากเบคอน ขโมยหน่อยนะ <laughs> เหยียบ <laughs> เหยียบเพื่อน เจ้าอันนี้มาวัวดาวเสาร์มีเยอะมาก ระหว่างนี้ก็ต้องวิ่งไปดูไปนะฮะ ไม่ให้พลาด วัวดาวเสาร์มาเรียบร้อยเจ้าหมึกเจ้าหมึกเจ้าหมึก หมึกเมดูซ่า เอาตัวนี้มาอีกแล้ว จิราฟาเซเลโตเร ฝากไว้ก่อนนะ อย่าทำหายล่ะ มาบ่อยแห่ตัวใหม่ เท่ดีนะเอฟเฟกต์นึกถึงอันนี้เลยอ่ะRNG นะฮะ ที่สุ่มออร่าเมื่อก่อนเงียบเหงามาก เงียบเหงาทุกครั้งที่มาเล่นมาบ่อยจริง diamond มาอีกแล้ว โอ้ โอ้ mythic เจ้าม้าเปียโนนะครับอะไรนะคาวาโลคาวาโลเวอร์ทัวโซระดับ mythic นะครับ เจ้าม้าที่เป็นเปียโนมีโน้ตมีอะไรออกมาด้วย เริ่มมีเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ละตัวตอนนี้ อ่ะ ขอบคุณมาก ระดับ mythic นะครับไม่ใช่ Brainrot God mythic ได้ครบหมดแล้ว โอเค เหลือ secret กับ Brainrot God ตัวใหม่ แล้วก็รออีเวนต์ Candy จะมาเมื่อไหร่จะมีอะไรบ้างในนี้ถ้าซื้อ3ก็คือ199คูณ2โชค ตาลาเลโลตาลาลาเป็น Candy มือ Candy โอ้อีกนิดนึงก็เกือบถึงแล้ว หมดไปหนึ่งรอบ ก็ยังไม่มา เขาไม่เปลี่ยนตัวอื่นบ้างนะ ตาลาเลโลตาลาลาอย่างเดียวเลย7 ล้าน น้อยมาก ขอเป็นมือตบก็ได้ เดินมามีแต่ golden นี่ก็ golden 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 หมดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ก็ golden อ่ะนี่ก็ golden อันนี้ก็ gold what อันนี้ตัวธรรมดา คือ boost แล้วเนี่ยปกติ epic จะมาเยอะโอ้โกครับผมเจ้าช้าง Brainrot God เพิ่งจะมาให้เห็นในเงิน 170,000 ขึ้นมาตรงนี้แหละ เห็นก่อน ถ้าเงินขึ้นมาคือได้เงินโอ้ได้มือตบครับผม <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์นะ 0.5% มาโอ้ มือ Candy ครับ พอดีเลยทดสอบหน่อยมันแรงแค่ไหน ก็ไกลอยู่ ก็ไกลอยู่เทียบกับ rainbow ล่ะ พอๆกัน ตีได้เรื่อยๆเลย โอ้ดีมาก โอ้ดีมาก เบคอน <laughs> โอ้ตัวใหม่ครับผม Legendary เจ้าสิงโต ตัวนี้มาบ่อยมากเลย ระดับ rare เนี่ย ฮะ golden ก็เยอะอีกแล้ว มันรวนๆหรือเปล่า คือจริงๆเจ้า Noob น่าจะมาน้อยกว่านี้นะ boost เซิร์ฟไปเนี่ย ออโรล่าเหลืออีก18นาทีนะฮะ Candy ผมว่า boost เซิร์ฟไปก่อนดีไหม boost เซิร์ฟไว้ ยังขาดตาลาเลโลตาลาลา Candy คูณเงินให้เท่าไหร่เรามีทุกรุ่นเลยนะตาลาเลโลตาลาล่าเนี่ย มีทุกรุ่นได้เงิน เงินขึ้นมาก่อนเลยโอ้ต่อไปเป็นป้อมปืน ผมว่าต้องสุ่มละป้อมปืนคือเป็นป้อมปืนแบบถาวรในนี้ก็มีนะ ในนี้ซื้อได้ป้อมปืนเราปลดล็อกมาแล้ว ใช่ไหม นี่อันล่าสุดเลย ส่วนที่เหลือคือต้อง rebirth เพิ่มเป็นเพนบอลฮะอันสูงสุดตอนนี้เป็นเพนบอล มาสุ่มอีกสุ่มอีก ตาลาเลโลตาลาลา เงินอีกแล้ว ไม่มีตัวใหม่ๆมาเลยอะ ตัวช้าง golden secret ยังไม่เจอวันนี้อ่ะสุ่ม10มา สุ่ม10คูณ2โชค499ยิ่งซื้อยิ่งลดราคาอะไรก็ได้2อย่างนี้ตาลาเลโลตาลาลากับป้อมปืน เงินอีกแล้วตาลาเลโลตาลาลา7 ล้าน เงิน อ่ะมืดแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป้อมปืนครับ
ไม่ได้ตาลาเลโลตาลาลาแต่ว่าได้ป้อมปืนได้ของที่ดีกว่า นี่คือป้อมปืน สามารถมาวางได้ ป้อมปืน candy อ๋อแต่ว่าล้มแป๊บเดียวเองอะ ล้มไม่นานล้มไม่นาน recharge ในการยิงก็สักพักหนึ่งฮะ หลบได้ด้วย โอ้ โอ้โห <laughs> ยังจะมีหลบได้อีก ยิงก็ช้าแล้วอ๋อหมดแล้วฮะ800 billion โอ้โหได้จากตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยที่เยอะที่สุด secret ตัวใหม่นะฮะนี่ขนาดไม่ติด mutate นะ เดี๋ยวนะ พอเป็นป้อมปืนแล้วต่อไปคืออะไรอ๋อมีแค่2อย่างโอ้ secret ตัวเดิมโอ้ไม่ติดอะไรด้วย ไป แล้ววากาสตูกาสตูนิตะ ที่อยู่สเกตก็มีอีกใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด secret อุตส่าห์มาตัวเดิมแล้วกว่าจะมานะโอ้โห1 trillion เรียบร้อยฮะเงิน หลัก trillion แล้ว ว่าจะเปิดอันนี้ต่อแต่ว่า Robux จะหมดนะฮะ ไม่รู้ว่าร้านนี้มีขายอะไรบ้างรอดูก่อน2 1อีเวนต์มาเรียบร้อย มีเวลา15นาทีครับท้องฟ้าเป็น candy อ๋อ ก็เหมือน rainbow มีโอกาสติดออกมาเป็น candy ใช่ไหม ใช่ครับนี่คือ candy ฮะ อ๋อต้องรออีก <laughs> หมุนฟรีได้1ครั้งเมื่อกี้ free spin ไม่ได้คูณ2โชค ได้เงินครับในร้านค้าล่ะ ร้านค้ามีอะไรบ้าง15ล้านซื้อ lollipop gummy stick กับ lollipop แล้วเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตีเหรอโอ้แต่ตีช้าครับ อันนี้ อันนี้ก็ตีเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ไกลใช่ไหมเบคอน ลองดูหน่อย โอ้เป็น gummy โอ้ เฮ้ยเจ๋ง อันนี้ล่ะ Sugar Rush กลายเป็นลูกกวาด เฮ้ยเข้าท่าแฮะ อ่ะระหว่างที่รอก็เหมือนเดิมสุ่มอีกรอบหนึ่ง ตาลาเลโลตาลาลา จงมาเงิน เกือบถึงแล้วนิดเดียว เงิน เงินเงินเงินแล้วก็เงิน เจ้าช้าง golden ไม่ได้ติด candy อ่ะ fast spin ไป เงิน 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 <laughs> ละลายเงินครับผม ละลาย Robux เห็นอะไรกันเนี่ย ตัวดีๆไม่มาเลย ครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วฮะเงิน เงินจริงเนี่ยหมดแล้ว ตาลาเลโลตาลาล่า What หมดแล้วเงิน โอ้ Brainrot God ตัวใหม่ไม่มาเลยเอ้ย candy กลายเป็นสีขาว วันนี้ได้ secret มาตัวเดียวนะฮะ ตัวปกติด้วย ตัวเก่าด้วย ตัวใหม่ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยครับผม Brainrot God อีก2ตัวที่มาใหม่ 2ตัวเก่าก็ไม่เจอ น่าจะเป็นอีเวนต์ แล้วก็ secret อีก2ตัวนะครับ อ๋อ Brainrot God ตัวเดียวนี่ ตัวเดียวที่มาใหม่ คงต้องไปใน mod ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือ rainbow ใช่ไหม rainbow คือไม่ต้องรออีเวนต์แล้วฮะ สุ่มมา แต่นานๆจะมาที นานมากๆ โอ้ อย่าบอกนะว่า <laughs> โอ้ยสุ่มต้องเยอะไม่ได้ แต่ออกมาตรงนี้ ราคา 10 ล้านเหมือนเดิม ให้เงิน 200,000 ต่อวินาที นี่คือตาลาเลโลตาลาลา candy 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 เรียบร้อยครับผม โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือตัวเก่าตัวใหม่ ตัวเก่าตัวเก่า อันนี้ได้ 200,000 ถ้าเกิดเป็นตัวปกติคือ ต้องดูที่บ้านเจ้าเบคอน ปกติคือ 50,000 แสดงว่า 4 เท่า rainbow ให้ 500,000 ครับ rainbow ให้ 500,000 bloodrot ให้ 100,000แล้วก็ diamond 75,000 golden 62,000 มีครบทุกรุ่นครับ ครบทุกตัวครับผม และนี่คือ candy ฮะ ได้มา1ตัวถ้วน ตัวใหม่ไม่เจอเลย ไม่เห็นแม้แต่เงา ร่างธรรมดาก็ไม่มี ร่างกลายติด mutate จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดเรียบร้อย 1 ชั่วโมงฮะ มาทุกชั่วโมง โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย